สวัสดีจ้าเพื่อนๆเช้านี้มาดูผัก ผักเราโตมากแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะเก็บไปใส่ในกล่องข้าว ยอดเขาจะไหม้ เป็นธรรมดาของผักพันธุ์นี้ผักคอส เวลาแดดออกก็จะยอดเขาจะไหม้ เก็บใส่ในกล่องข้าวอาทิตย์กว่าๆก็หมด แต่เวลาเก็บจะเก็บใบล่าง จากใบล่างขึ้นมา เหมือนแบบนี้เนี่ย เราก็จะเก็บใบล่างขึ้นมาใส่ในกล่องข้าวเราไม่ต้องซื้อ ประหยัดได้เยอะเนี่ย ช่วงด้านนี้โดนแดดก็จะเป็นแบบนี้ สีม่วงก็มี นี่ผักกาดแก้วห่อแน่เลย งามบ้างไม่งามบ้าง ดอกโมก หอมหอมไหมเนี่ย อืม หอม ดอกอัญชัน ตำลึงเราก็มี เนี่ยเราปลูกไว้ใส่ในกล่องข้าว ประหยัดได้เยอะเลยไม่ต้องซื้อ แล้วก็กินเองด้วย รอบนี้โห กินได้แบบสะใจมาก นี่จะเป็นผักเคล ผักเคลเราก็มี ปลูกไว้กินเองเป็นหลักผักเคล เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งย้ายกล่องออกไปเพราะว่าฝนตกลืม ฝนตกใส่ใบ ดูสิใบขาดหมดเลย อืม เนี่ยใบขาดหมดเลย เพิ่งเลื่อนออกมาเมื่อกี้เอง เนี่ยใบฝนตกลงตรงนี้เนี่ย เนี่ย หล่นตกลงมา พอฝนตกเยอะๆมันก็จะเป็นแบบ น้ำไหลลงมาแรงหน่อยทำให้ผักเราเป็นแบบนี้ นี่ว่าจะ ทำลาบ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเลยเนี่ย ดีดีดีเนี่ยเอา เปลือกไข่ใส่อยู่ เปลือกไข่บ้าง ปุ๋ยบ้าง ผสมผสมกันไป เนี่ยเดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำให้เขา บำรุงไปเรื่อยๆ มาดูว่าเขาจะสูง แค่ไหนเนาะ ฝนตกใส่ละขยับขยับ อืม เนี่ยสวนผักน้อยๆของแม่รัต วอเตอร์เคสเราก็คอยดูไม่ให้หนอนมาลง ต้องคอยเช็ค อันนี้ดำๆนี้ หนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าหนอนก็ต้องเอาออกมาแกว่งน้ำ เพราะว่าจะได้ไม่ลามไปที่อื่น ต้องคอยเช็คดู เพราะว่า watercress นี่เก็บใส่ในกล่องข้าวเหมือนกันนะคะ เนี่ยต้องคอยเช็คดูผักขะแยงเราก็กำลังงาม อย่าให้มีหนอนมาลง ถ้าฝนไม่ตกปกติก็จะ เอ่อเอาน้ำมาฉีดไล่เผื่อมีไข่มาลงแมลงมาวางไว้ ฉีดน้ำไล่ไข่แมลงนี่เราเด็ดไปได้เนี่ยกำลังแตกออกมาใหม่ เนี่ยเก็บใส่พอได้เก็บใส่ยำ เออขึ้นช่าย นี่กำลังขึ้นมาใหม่เพราะแต่งใหม่ ปลูกหนเดียวเก็บกินได้ตลอดเลย นี่ก็จะทำเมี่ยงทำอะไรขาย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำทีแต่วางแผนไว้ โอ้ฝนตกฝนตก แตกยอดออกมาใหม่ ดอกเทียนเราก็เอ็นไปหมด โดนฝนเนาะ มะละกอลูกนี้เริ่มเหลืองแล้วนี่จะเป็นแขกนวลไม่ใช่แขกดำ ไว้เข้าสุกแล้วก็จะเก็บเมล็ดข้าวเพาะ มะละก็มีนะคะยอดมะละเดี๋ยวจะ เด็ดไปกินแล้วก็จะหาค้างมาปักให้เขาเลื้อยขึ้น ตะไคร้หอมเรากำลังติดเลยเนาะตะไคร้หอม ก็จะทำค้างให้เขาอะไรนะเออตำลึง ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยไป งามงามไอเนี้ยเนี่ยสะระแหน่ นี่ก็เก็บได้แล้วเดี๋ยวถ้าไม่เก็บเดี๋ยวจะเริ่มแก่ เนี่ยจะเก็บไปใส่กล่องข้าวเดี๋ยวเอา ต้องเอากล่องนี้ก่อนกล่องที่แบบ เอากล่องนี้ เดี๋ยวจะทำสลัด ไปขายข้างนอกด้วย ใส่กล่องข้าวบ้างขายบ้าง เก็บเล็กเก็บน้อยนะคะ เงินก็หายากช่วงนี้ต้องขยันหน่อย เนี่ยเก็บใบเขา ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้จะไม่ค่อยงาม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า